ครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ได้เริ่มดำเนินการบนถนนเส้นทางแห่งชีวิต ให้บรรลุในเป้าหมายที่เราตั้งไว้ หลายท่านอาจจะวางเป็นรายไตรมาส รายครึ่งปีหรือว่าเป็นรายปีก็ว่ากันไป แต่ที่แน่นอนครับทุกคนคงมีเป้าหมายที่จะต้องปฏิบัติในแต่ละวัน แต่ละเดือนกันอยู่แล้ว เรามาเริ่มลุยกลุยเส้นทางชีวิตของเรากันดีกว่าครับ เราคงไม่ปฏิเสธนะครับที่เราทำมาหากินทำงานทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นรายได้ประจำหรือว่ารับจ้างอิสระอะไรก็แล้วแต่ ก็ล้วนแต่ที่จะต้องทำมาหากินทำงานเพื่อหารายได้คือเงินตรามาหล่อเลี้ยง ชีวิตในพื้นฐานของชีวิตนะครับ ให้ครอบคลุมแล้วก็เหลือกินเหลือเก็บเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน เพื่อขยายครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้อง หลายคนบอกว่าในสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันมันก็ครอบคลุมอยู่หรอก แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น วิกฤตต่างๆที่เราเคยเจอมานี่มันจะเป็นเช่นใดอีก นะครับ ก็เลยต้องแสวงหาเสาะหาในเรื่องของการที่จะเพิ่มพูน ความต้องการ ที่มีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของภาระรับผิดชอบที่มีมากขึ้น นั่นคือหารายได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งทาง เช่นหลายคนไปทำงานอีกจ็อบหนึ่งหลังจากจบงานแล้ว นะครับ หลายคนต้องไปทำเสาร์อาทิตย์อะไรต่างๆตรงนี้ ซึ่งมันก็มีเงื่อนไขในเรื่องของการเดินทาง เรื่องของเวลา แล้วก็ชิ้นงานเนื้องาน นี่แหละครับ หลายคนก็ต้องกัดฟันอดทนเพื่อรากฐานของชีวิต แต่ถ้าคนเป็นข้าราชการ นะครับ เขาก็ มีหลวงคอยดูแลเมื่อเกษียณอายุแล้ว อันนี้เขาก็เป็นสิ่งที่เขาโชคดี และมีสวัสดิการครอบครัว มีอะไรที่ทางหลวงเขาดูแลอีกเช่นกัน สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นข้าราชการจะทำเช่นใด เมื่อทำงานไปแล้วนะครับ พอเกษียณอายุแล้ว ไม่มีใครจ้างแล้วเนี่ยนะครับ แล้วจะทำเช่นใด ดังนั้นนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ เราเองเนี่ยไม่ต้องเฝ้ารอคอยหรืออะไรก็แล้วแต่ จากสวัสดิการภาครัฐหรืออะไรตรงไหน ถ้ามีมาก็ถือว่าดี เราแสวงหาได้ด้วยตนเอง นั่นก็คือในการสร้างโอกาสเพื่อที่จะสร้างชีวิตของตัวเรา ชีวิตคือการเดินการเดินทาง ชีวิตจะต้องมีเส้นทางในการเดิน ดังนั้นเราเลือกเส้นทางที่จะเดินได้ครับ เอาในปัจจุบันนี้เราจะเห็นนะครับว่าการเดินทางไปไหนสักอย่างหนึ่งเนี่ย ความหลากหลายในเส้นทางเนี่ยเราสามารถเลือกได้ อย่างในกรุงเทพนี่เราเห็นชัดเจน ที่สุดเลย ต่างจังหวัดก็มีภาพที่ชัดเจนไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้นะครับ ในกรุงเทพจะเห็นนะครับว่าการเดินทางเนี่ยมีทั้งทางบกโดยรถยนต์ นะครับ ทางน้ำมีเรือ นะครับ และแถมบนอากาศมีรถไฟฟ้า นะครับ โอ้โหระยงระยางไปดีเยอะแยะไปหมด อำนวยความสะดวกอย่างดี แถมมีมุดลงดินอีก นี่ก็คือความสะดวกในการเดินทางไปในแต่ละจุด มุ่งหมายเป้าหมายของเรา ครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือก ใช้ นะครับ ยานพาหนะ แห่งชีวิตเนี่ยของเราคือประเภทใด ดังนั้นในสิ่งที่ลุงเปี๊ยกกำลังจะพูดถึงเนี่ย คนเราขออนุญาตพูดตรงนี้นะครับว่า เราต้องการความยั่งยืนของชีวิต ความเป็นปึกแผ่นที่มันแน่นอนในเรื่องของรายได้ที่จะเข้ามาสู่ครอบครัวของเรา หลายคนเลยต้องพยายาม พาตนเองไปเป็นข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจที่เกษียณอายุแล้ว มีเงินบำนาญ จะได้มีความมั่นใจว่าเมื่ออายุสูงขึ้นแก่ตัวแล้ว ก็มีคนเลี้ยงดูเราอยู่อย่างตลอดต่อไป ครอบครัวเราก็คงจะไม่เดือดร้อนเท่าที่ควร ดังนั้นเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าถ้าในกรณีของ คนที่ไม่ได้เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจ เราจะต้องเป็นเช่นใด เราก็ต้องเปิดโอกาสสร้างชีวิตด้วยตนเองครับในเส้นทางของชีวิต เราก็ต้องเลือกใช้พาหนะ คนที่จะเกษียณอายุเป็นข้าราชการอย่างที่กล่าว อย่างน้อยต้องทำงาน ยาวนานต่อเนื่องมา ยี่สิบห้า ปี ก็ ห้าสิบ กว่าๆถึงจะ ได้เห็นว่ามีโอกาสที่จะได้รับบำนาญ แต่ถ้าไม่ได้เป็นข้าราชการ เราจะรอคอยจากไหน เราต้องสร้างเองครับ และเราก็สร้างได้ด้วย และเราก็ไม่ต้องรอคอยถึง ยี่สิบห้า ปีครับ พี่น้องที่เคารพครับ ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ความมั่นคงใน เสถียรภาพของชีวิตเกิดขึ้นกับตัวคุณแน่นอน ดังนั้นไม่ว่าอยู่อาชีพใด จะมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนอะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ที่ ตัวตนของคนนั้นๆ สิ่งที่จะพูดตรงนี้เนี่ยเราสามารถสร้างหนทางการสร้างชีวิตได้ ในระยะเวลาที่ไม่ต้องยาวนานเป็น สิบยี่สิบ ปี รอจนเกษียณอายุไม่ต้องรอขนาดนั้นครับ แล้วก็เปิดโอกาสไม่มีปิดกั้น คุณจะจบวุฒิการศึกษาอะไรหรือไม่จบก็ได้ ขอให้ใช้มือถือเป็น คุณก็สามารถทำได้ อายุ สิบแปด บวกขึ้นไปสามารถสร้างชีวิตได้ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรอคอยยาวนานเป็น สิบ สิบ ปี ถ้าตั้งใจทำจริงๆ นะครับ สามเดือน หก เดือนนี่เห็นผลชัดเจน แต่ขอให้ตั้งใจทำจริงๆว่านี่คืออาชีพที่จะหล่อเลี้ยงชีวิต เส้นทางตรงนี้ก็คือในเรื่องราวของ ทางรอดของชีวิตที่เรารอดมาแล้ว ในยุควิกฤตของโควิดนั่นก็คือออนไลน์ ออนไลน์คือทางรอดของชีวิต วันนี้ครับในเส้นทางการสร้างชีวิตด้วยออนไลน์นะครับ เปรียบเสมือนเราขึ้นรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายจุดเดียวกัน แต่มันมีวิธีทางที่จะไปได้หลายทางนะครับ ถ้าเราไปรถไฟฟ้ามันก็จะไว เสถียรภาพความปลอดภัยก็สูง ดังนั้นอาจจะมีค่าใช้จ่าย แต่มันคุ้มค่ากับเวลาย่นระยะเวลาไปตั้งเท่าไหร่ เรามีรถไฟทางด่วน ให้กับการสร้างชีวิตของเรา ไม่ต้องรอคอยเป็นสิบปีก็สามารถสร้างความยั่งยืนในเรื่องของรายได้ได้ แล้วความยั่งยืนรายได้ที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ครับ มันเป็นรายได้ที่จะไหลเข้ามาในบัญชีของเรา ทุกเดือน ทุกเดือน แม้ว่าเราไม่ทำงาน เราก็ยังได้ เพราะมันเป็นธุรกิจการขยายเครือข่าย เราหยุดทำคนหนึ่งเครือข่ายที่เราขยายไว้แล้ว เขาก็จะขยายต่อไป ทุกหนึ่งหน่วยต่อการขยายเครือข่าย ก็จะเกิดผลลัพธ์ทางธุรกรรม เราก็มีรายได้ด้วยนะครับ และเรื่องราวตรงนี้เมื่อเราตายจากไป รายได้ก้อนนี้กลายเป็นมรดกตกทอด ตายแล้วเงินก็ยังไหลเข้าบัญชีของเรา พี่น้องเรื่องราวตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับ เขาจึงเรียกว่า passive income อย่างแท้จริงนะครับ แล้วไม่ต้องใช้เวลายาวนาน เห็นภาพได้ชัดเจน สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือน หนึ่ง ปีนี่เห็นภาพชัดเจน อยู่ที่ว่าเราจะตั้งใจขนาดไหน อยู่ที่เราคิดหรือเปล่าว่าอันนี้คือเป็นอาชีพที่จะสร้างเสริมรากฐานของชีวิตเรา ให้มันมีความแข็งแรงแข็งแกร่ง เป็นพื้นฐานแห่งชีวิต แล้วก็ต่อเติมเป็นตึกตึกที่สูง ห้าสิบ ชั้น ร้อย ชั้น ก็ทำได้ ถ้ารากฐานมันแข็งแกร่งและมันยั่งยืนจริงๆ ครับ นั่นก็คือธุรกิจ ออนไลน์ network marketing ของ Lion Mall ที่คุณสามารถสร้างตรงนี้ได้ และขณะที่คุณสร้างตั้งแต่วันแรก มันก็จะเริ่มมีผลลัพธ์ทางธุรกิจเกิดขึ้นมาแน่นอน และก็จะมีรายได้ในข้ออื่นๆอีกนะครับ ในการขยายเครือข่ายเข้ามาบัญชีเราทุก ห้า วัน สรุปแล้วก็คือจะมีเงินเข้ามาในบัญชีเราทุก ห้า วัน สอง มาเป็นรายเดือน นะครับ และธุรกรรมมันสามารถขยายไปได้ทั่วโลก โดยการลงทุนเพียงหลักร้อย ในการเริ่มต้นที่จะทำธุรกิจ สามารถทำได้ตลอดชีวิต โดยไม่ต้องลงทุนซ้ำ หรือต้องเอาเงินไปลงทุนเป็นก้อนใหญ่เพื่อตัดตัวผลิตภัณฑ์สินค้า เอาไว้คอยดูแลตลาดไม่ต้องเลย คู่ค้าทางธุรกิจ ผู้ร่วมธุรกิจของเราที่เป็นเจ้าของคือไลออนมอลเจ้าของผลิตภัณฑ์ เขาจะดูแลเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าบริการหลังบ้านอะไรก็แล้วแต่ เราเพียงมีหน้าที่มาขยายผลลัพธ์ที่เราพิสูจน์แล้วว่ามันได้รับผลดีกับสุขภาพเราขนาดไหน แล้วในเรื่องของการตอบสนองการสร้างรายได้เป็นเช่นใด ยากง่ายอย่างไร ฟังก์ชันง่ายๆแค่นี้เองครับ ใช้ดีบอกต่อ ขยายเป็นธุรกิจ เท่านี้เองครับพี่น้องที่เคารพครับ นี่คือเส้นทางการสร้างชีวิตแนวใหม่ ที่ต้องบอกว่าช่วงนี้มาแรง เหมาะกับใคร ทุกเพศทุกวัย สิบแปด บวก แล้วก็เหมาะกับคนที่ไม่ว่าจะมีเงินถุงเงินถัง หรือมีเงินประเภทหลักร้อยยังลำบากเนี่ย ก็สามารถเริ่มธุรกิจได้ เพราะเริ่มธุรกิจเพียงหลักร้อย สามารถที่จะสร้างชีวิตให้มีรายได้เป็นหลักล้านได้ไม่ยากครับ ขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ที่ตั้งใจทำและประสบความสำเร็จกันมากมาย หยิบเงินหลายแสนเป็นล้านหลายล้านก็ทำแล้ว ทุกสิ่ง มาเรียนรู้ก่อน มาเรียนรู้ว่ามันคืออะไรไลออนมอลคืออะไร เป็นผลิตภัณฑ์อะไร รากเหง้าบริษัทเป็นเช่นใด แผนธุรกิจเป็นเช่นใด แล้วการจ่ายผลประโยชน์ที่บอกว่ามีมาทุกห้าวันเข้าบัญชีเราเป็นเช่นใด ตรงนี้บริการให้ท่านเรียนรู้ได้ฟรี ทุกวันตอนเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ในห้องประชุมซูม ก็เรียนรู้ผ่านมือถือ ท่านมีมือถือเพียงเครื่องเดียวสร้างชีวิตใหม่ได้สบายครับ แอดไลน์ลุงเปียกมาครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด หก สอง หนึ่ง เจ็ด เดี๋ยวส่งลิงก์ห้องประชุมซูมให้ แล้วเข้ามาเรียนรู้กันครับ นี่คือการสร้างชีวิตอย่างรวดเร็วกับออนไลน์ network marketing ของ Lion Mall ครับ